สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพชิตาทองเนตร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการแบบเดี่ยว
ค่ะ ระบบปฏิบัติการแบบเดี่ยว ระบบปฏิบัติการแบบเดี่ยว เป็นระบบปฏิบัติการที่ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ ส่วนเครื่องคอมพิวเตอร์สามารถรองรับผู้ใช้งานเพียงคนเดียว กล่าวคือเป็นระบบปฏิบัติการของเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่ทำงานโดยไม่มีการเชื่อมต่อกับเครื่องแบบเดี่ยวได้ ขยายขีดความสามารถให้รองรับการเชื่อมต่อกันเป็นระบบเครือข่ายได้ค่ะ วันนี้เราจะมายกตัวอย่างเช่น ระบบปฏิบัติการ DOS DOS เป็นระบบปฏิบัติการที่ติดต่อกับผู้ใช้ โดยรูปแบบบรรทัดคำสั่ง เพื่อสั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานตามคำสั่งนั้นๆ โดยระบบปฏิบัติการ DOS รุ่นแรกเกิดจากความร่วมมือกันระหว่างบริษัท IBM และบริษัท Microsoft เพื่อพัฒนาระบบปฏิบัติการใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลของบริษัท IBM และใช้ชื่อระบบปฏิบัติการว่า PC-DOS ต่อมาบริษัท Microsoft ได้พัฒนาระบบปฏิบัติการ DOS ของตนเองขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่า MC-DOS สำหรับใช้กับบริษัทผู้ผลิตเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เลียนแบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลของบริษัท IBM ค่ะ